เฮ้ย
ตายไหมมึงขอให้ตายขอให้ตาย ขี้เก๊ก แคทเหรอวะไปไหนวะ
อยู่นี่
เอ้าเขาแคทเหรอ
ไอ้แก ไอ้หมาแก่
เอาไปไหนอะ
ไอ้หมาแก่นอนอยู่นี่
เอาไปไหนวะ
หมาแก่ไอ้ว่านอนอยู่นี่
แต่เยต้าเดี๋ยวพี่เข้าคุยด้วยหน่อยนะ ลูกพี่นอนอยู่แล้วไอหลุยมันเสียงพี่ตื่นต้องคุยกันมีดอพอ
บล็อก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  งา
ได้ครับพี่ได้ได้ครับหลุยหลุยเบาๆหน่อยหลุย
สุดหล่อครับอุ้มหน่อยครับ หมาแก่ไม่อุ้มไม่เมื่อด้วย ว่าจะไปหาผัวใหม่
<laughs>
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
เอ
ตำรวจภูธรภาคสี่เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเก
อ ตอดฉันอยู่นี่
ใครได้ตัวไปอันไม้ไม่โดนบ้างวะ
ตายอยู่รับโทรศัพท์ไม่ได้โว้ย
ตะบอกไอหลุยเบาๆนะไม่งั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปคุยแล้วจะยาวนะตะ
บอกให้แล้วครับพี่เมื่อกี้บอกเบาๆให้แล้วครับ
ได้
ตมแล้วเหรอวะ
น้องตอมอบื้อ ไปหาจะไปหาผู้บ่าวใหม่
อ๋อเจอศพแล้ว
เอาไปเลยหนึ่งพัน
หาผัวใหม่นะอีแก่ แล้วกูกระทืบแม่งซ้ำด้วยหลุยพี่บอกว่าไงโอ้โหแม่งพูดไปสิบรอบแม่งเบื่อแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับเมื่อกี้มันเด้งศพหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
เอาจริงอ๋อไม่รู้สิได้ยินอะไรไหมไม่ได้ยินใช่ไหมเพราะ
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
เหมือนมัน cast เนาะใช่ไหม อืม
แคทเหรอ
เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือน cast เลยอะเหมือนมันจะ cast ยังไงก็ไม่รู้แต่ไม่ได้ยินอะไรเนาะ
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
อืมโอเค